ผม ไม่เคยรู้เลยว่าพ่อเหนื่อยแค่ไหน จนกระทั่ง พ่อจากผมไป ครอบครัวผมขาดพ่อ ก็เหมือนกับขาดเสาหลัก ผมจึงมองหาทุกโอกาส เพื่อที่จะดูแลครอบครัว แต่ผม กลับปฏิเสธโอกาสที่เดินเข้ามาหา เพียงเพราะผมเชื่อว่าทางที่ผมเลือก คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว แต่สุดท้าย มันกลับไม่ใช่เลย จนกระทั่งผมรับรู้ได้ถึงโอกาสดีๆที่อยู่ใกล้ตัว และผมจะไม่ยอมเสียมันไปอีกครั้ง ด้วยการทำธุรกิจที่ผมเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยตัวเองตั้งแต่เริ่ม และใช้เงินลงทุนน้อย ตอบโจทย์ด้วยเครื่องมือและสินค้าที่ผู้คนต่างใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งหมดคือโอกาสที่สร้างรายได้และชีวิตที่ดีขึ้น และวันนี้ผมก็เข้าใจแล้วว่า การที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จนั้น คุณต้องเปิดใจรับมัน J&C โอกาสทางเลือกของอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคุณ